ครับสำหรับในฐานะผมเป็นคณะกรรมการคบจ.จังหวัดนะครับ ก็ มีผู้เข้ายื่นขอเบิกจ่ายเงินอยู่ประมาณ4ราย นะครับประชุมไป <coughs> ชุดที่แล้วเนี่ย ผมลงมติผมไม่ให้จ่าย นะครับ นี่ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สอง ไม่ให้จ่ายแล้วยังต้องตรวจสอบว่า ผู้ที่เข้าร่วมโครงการเนี่ย ชอบมาพากลหรือไม่นะครับ ถ้า สร้างเอกสารเท็จ ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
ชาวสวนยกขบวนกว่า100 คนจี้ผู้ว่าและพาณิชย์คืนเงินคชก 40 ล้านเผยงุบงิบอนุมัติพ่อค้า 1.3 ล้านสุดท้ายวงแตกคาที่ในที่ประชุมครับ เหตุชาวสวนยกขบวนพบผู้ว่าราชการจังหวัดตราดและพาณิชย์จังหวัดตราดให้คืนเงินคชก 40 ล้านบาทครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา 10:30 น.วันที่ 19 ตุลาคม นายวีรพันธ์สินธุนาวา นายพงศิริจันทนะไพบูลย์นายสะอาดปุษยพินิจแกนนำเกษตรกรตำบลสตอและตำบลเทพนิมิตร พร้อมดาบตำรวจสมหมายชื่นกมลสจ.เขตอำเภอเขาสมิงนำเกษตรกรชาวสวนผลไม้จำนวน100 คนเศษมาขอพบนางสาวเบญจวรรณอ่านเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดและนายกฤษดาอินทชาติพาณิชย์จังหวัดตราดให้ชี้แจงเรื่องการอนุมัติเงินคชกจำนวน 1.3 ล้านบาทเศษให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนจำนวน 4 กลุ่มประกอบด้วยวิสาหกิจชุมชนกลุ่มสับปะรดตราดสีทองบ้านวังตักจำนวน 39,050 บาทกลุ่มเกษตรกรทำสวนบ้านห้วยแรง 38,000 บาทกลุ่มเกษตรกรบ้านนนทรี 17,730 บาทกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรแปรรูปเพื่อชุมชนตำบลแสนตุ้ง 35,000 บาทและกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตและผู้รวบรวมผลไม้ตำบลแสนตุ้ง 319,750 บาท กลุ่มวิสาหกิจชุมชนลุ่มแม่น้ำเขาสมิงเกษตรเชิงนิเวศ 259,720 บาท กลุ่มวิสาหกิจชุมชนสละลอยแก้ว 344,850 บาทและสหกรณ์ส่งเสริมธุรกิจภาคเกษตรจังหวัดตราด 386,435 บาท เนื่องจากการประท้วงจังหวัดตราดของเกษตรกรชาวสวนในการคัดค้านการนำเงินคชก.มาใช้ในการให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการค้าผลไม้ ขนส่งผลผลิตเงาะออกนอกแหล่งผลิตโดยให้ค่าขนส่งกิโลกรัมละ1.50 บาทและค่าบริหารจัดการกิโลกรัมละ1 บาท แต่เกษตรกรชาวสวนไม่ยอมขอให้รับซื้อผลผลิตจากชาวสวนกิโลกรัมละ10 บาท แต่จังหวัดรับซื้อไม่ได้ทำให้เกษตรกรไม่พอใจและไม่ยอมรับความช่วยเหลือให้จังหวัดตราดส่งเงินคืนคลังทั้งหมดเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2555 ที่ผ่านมาแต่บัดนี้จังหวัดตราดได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาพิจารณาอนุมัติเงินให้กับกลุ่มวิสาหกิจและผู้ค้าดังกล่าวเป็นเงินกว่า 1.3 ล้านบาท จึงสร้างความไม่พอใจให้กับกลุ่มเกษตรกรชาวสวนและพากันเดินทางมาพบผู้ว่าราชการจังหวัดตราดและพาณิชย์จังหวัดตราดในครั้งนี้ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดตราดให้กลุ่มเกษตรกรส่งตัวแทนเข้าเจรจาในห้องประชุมตราดสีทอง โดยมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆในอำเภอเขาสมิงและตัวแทนเกษตรกรเข้าร่วมประชุมกว่า 15 คนแต่การเจรจาไม่เป็นผลนายกฤษดาอินทชาติพาณิชย์จังหวัดตราดบอกว่า จังหวัดทำตามอำนาจหน้าที่ของการกระจายผลผลิตออกนอกแหล่งผลิตตามโครงการแก้ไขปัญหาเกษตรกรอันเนื่องมาจากราคาผลผลิตทางการเกษตรระดับจังหวัด ซึ่งจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดระยองก็ทำเหมือนกันแต่เกษตรกรชาวตราดไม่ยอมรับเองทำให้เกิดการถกเถียงกันขึ้นในที่ประชุม ขณะที่นางสาวเบญจวรรณ อ่านเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดบอกว่าผู้ว่าไม่ได้อนุมัติเงินให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแต่ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาพิจารณาอำนาจการตัดสินใจอนุมัติหรือไม่อยู่ที่คณะกรรมการทำให้เกษตรกรไม่พอใจอ้างว่า ตอนเดินขบวนผู้ว่ารับปากว่าจะส่งเงินทั้งหมดคืนคลังแต่นี่กลับมากลับคำมีการอนุมัติเงินช่วยเหลือพรรคพวกทำให้การพูดคุยในที่ประชุมไม่สำเร็จวงแตกต้องปิดประชุมแยกย้ายกันกลับในที่สุด นายยอดชายสังฆกิจนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเทพนิมิตรนายประโมทจันทร์กระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสตอและตัวแทนกลุ่มเกษตรกรบอกว่า เกษตรกรและท้องถิ่นจะไม่ยอมให้จังหวัดพิจารณาอนุมัติเงินให้กลุ่มวิสาหกิจอย่างเด็ดขาดเนื่องจากกลุ่มเหล่านี้ไม่มีโรงผลไม้ของตนเองทุกอย่างปลอมแปลงเอกสารขึ้นมาเพื่อขอใช้เงินคชก.โดยเกษตรกรชาวสวนไม่ได้อะไรผลผลิตยังคงราคาถูกแต่เงินกลับมอบให้พ่อค้าแม่ค้า ดังนั้นจะต้องพากันมาคัดค้านทั้งในการแก้ปัญหาราคาผลไม้ครั้งนี้และปีต่อไปเงิน 40 ล้านบาทต้องส่งคืนคลังครับ
ผิดพลาดปี2ก็ผิดพลาดนะครับแต่เผอิญว่า2ปีแรกเนี่ย พวกเราโชคดีที่ได้นายกวิเชียรซึ่งเอางบประมาณขององค์การบริหารส่วนตำบลส่วนจังหวัดมาให้ถึงมือเกษตรกร แต่2ปีนั้นน่ะเงินพวกนี้ไม่ถึงมือเกษตรกรเลยทีนี้ปีที่3เขาก็เลยยอมไม่ไหวนะครับในเมื่อมันมาไงก็ไม่ถึงมาไม่ถึงนะครับอันนี้คือปัญหาหนึ่งและซึ่งทางจังหวัดรับทราบมาตลอดอันนี้ผมกล้าบอกเลย พาณิชย์จังหวัดก็รู้มาโดยตลอดเกษตรจังหวัดก็รู้มาโดยตลอดเพราะผมประชุมทุกครั้งนะครับทีนี้ในส่วนของอบตเนี่ยก็มีเงินช่วยเหลืออยู่ท่านนายกวิเชียรให้ตังค์ไว้ทั้งหมดเลยครับทุกแห่งแห่งละ 200,000 บาท เมื่อใช้หมดเมื่อไหร่มันหมุนเวียนได้ 200,000 บาทนี่หมุนเวียนได้ประมาณเกือบล้านนะครับ 7-8 แสนนะช่วยเกษตรกรได้หลายวัน หมดเมื่อไหร่องค์การบริหารส่วนจังหวัดจะออกมา ทีนี้ปรากฏว่า เขาทำไป2 ปีแล้วใช่ไหมครับเงินพาณิชย์จังหวัด ไม่ถึงมือเกษตรกรเลยท่านนายกวิเชียรวันนี้เขาก็เลยไม่ตั้งไว้ให้นะครับพอไม่ตั้งไว้ให้ก็ต้องใช้เงินตัวนี้นี่พอเงินตัวนี้มันมีระเบียบเงื่อนไขในการใช้ ซึ่ง ไม่ให้ถึงมือเกษตรกรผมก็ไม่รู้จะพูดว่าไง
เอาอย่างนี้แล้วกันนะ
นายกโมดพูดถูกเลยครับถูกต้องครับไอ้ซื้อมาขายไปเขาต้องการให้มีการซื้อมีการขายออกไปเร็วๆทั่วประเทศแล้วก็ให้2.50 บาทเพื่อให้ของมันไม่ตกค้างอยู่ในจังหวัดเราก็รู้อยู่ถ้าของมันค้างใน3จังหวัดระยองจันทร์ตราดณวันนี้ระยองจันทร์ทำเหมือนกันหมด 40-50 ล้านเหมือนกันเปี้ย มีจังหวัดเราเนี่ยแหละครับล้านหนึ่งเราก็ไม่ยอมกันก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะผิดถูกยังไม่รู้แต่ในเมื่อตามระเบียบออกมาเขายื่นเขามีสิทธิ์พวกท่านเป็นเกษตรกรท่านไม่อยากให้ท่านก็มีสิทธิ์เขาเป็นคนทำมาค้าขายถูกต้องอย่างที่ว่าแล้วเขาตั้งมาเป็นสหกรณ์งั้นจะตั้งทำไมล่ะครับสหกรณ์วิสาหกิจชุมชนน่ะ
ก็ตั้งคณะทำงานขึ้นไปสอบในรายละเอียด
นึกออก
ท่านก็รอฟังอันนั้นแล้วกัน ไม่ใช่ผู้ว่าเป็นผู้สั่งจ่ายเงินหรือไม่จ่าย แล้ววันนี้อะไร
เขามีงบคือว่าเขาทำ
ขออนุญาตครับ ท่านร้องมานะครับเอาเข้าที่ประชุมหมดเลยครับมีในระเบียบวาระการประชุมมีนายวิทยวัฒน์นายสะอาดนายวีรพันธ์อเนกหนึ่งสอบถามเรื่องเงินคชกว่าที่เคยประชุมที่ท่าจอดจะได้ส่งคืนหรือยังสองเงินคชกมีการอนุมัติใช้หรือไม่สามว่าเงิน1,300,000ได้กับกลุ่มจริงหรือไม่สี่ในการอนุมัติทั้งหมดนำเข้าที่ประชุมหมดและพิจารณาเหมือนกันมันเหมือนกับเคสที่4รายร้องเรียนมาเนี่ยสหกรณ์ส่งเสริมธุรกิจเนี่ยขอร้องเรียนผลกระทบความเสียหายเข้าร่วมโครงการเขาแจ้งว่าเขาเข้าร่วมโครงการความเสียหายในวันที่17
ถูกต้อง
18ซึ่งพ่อค้าทั่วไปซื้อเงาะเท่าไหร่ 7-8 บาทแต่สหกรณ์ไปยุ่งประกอบกับมีเหตุประท้วงจึงไม่สามารถส่งสินค้าสหกรณ์ได้รับความเสียหายก็แจ้งยอดเงินมามันเหมือนกันท่านร้องมาใบนี้ครับเขาร้องมาใบนี้
ฮัลโหลท่าน เอาสรุป ผมขอแล้วกันเอาสรุปง่ายๆว่าเงินตัวนี้จะส่งคืนหรือไม่แค่นั้นนะครับไม่ต้องว่าเอาอย่างนู้นอย่างนี้มาผมฟังผมไม่เข้าใจก็บอกว่าเกษตรกรบางคนเรียนป
ท่าน ก็รอฟัง
.5 ป .6 ท่านจะมาเอานโยบายอย่างนู้นอย่างนี้มาใช้มันเป็นไปไม่ได้
ก็รอฟังมติคณะกรรมการ
เสียหายตรงไหนครับเราปล่อยให้ไปแล้วสินค้าไม่ได้
ครับผมเป็นราชการ
รู้ครับเป็นราชการบริหาร
ว่าใครร้องท่านร้องเราก็รับฟังก็เอาเข้าที่ประชุมใครร้องมาก็รับหมดครับไม่ใช่จะรับฟังแต่ว่าบ้านนึง
ผมร้องท่านมาตั้งแต่วันที่1แล้วพอวางวันที่15วันนั้นมาปลัดจังหวัดหมอหมุดไปถามพาณิชย์ท่านมาพูดกับผมเหมือนกับไม่เมื่อเฉยเฉยเมยแล้วผมไปที่พาณิชย์บอกว่าวันที่17มาฟังคำตอบผมก็มาก็ท่านบอกว่าเดี๋ยวรอคณะกรรมการตรวจสอบเหมือนกับท่านคือยืดเยื้อยืดเวลาไปคือให้
อะไรนะ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ท่านผู้ว่าหรอกครับกรรมการมี15 16ท่านมี
อยู่ในกระบวนการแล้วมันตอบไม่ได้ ก็อยู่ในกระบวนการที่คณะทำงานที่ตั้งขึ้นมา
แล้วทำไมวันนั้นท่านบอกว่าจะคืนแต่มาวันนี้ท่านบอกตอบไม่ได้
ต้องหาข้อมูลได้
วันนั้นท่านพูดอีกอย่างพอมาวันนี้ท่านพูดอีกอย่างหนึ่ง ทำไมท่านวันนั้นบนสะพานท่านบอกว่า
เพราะณวันนี้มีผู้ที่เขาเดือดร้อน
เงินตัวเนี้ยให้รับปากไม่ได้ว่าจะคืนหรือไม่คืน
ณวันนี้มีผู้ที่เดือดร้อนก็ยื่นเรื่องมา
ก็รู้แล้วว่าเดือดร้อนผมถาม
การไปสอบอยู่ก็ยังยืนยันอยู่เนี่ยมีกรรมการสอบอยู่ถ้าผิดก็ไม่จ่าย
แล้วผิดยังไงอะครับถ้าอย่างนั้นจะผิดยังไงอะครับ
นะครับ ก็เขาตั้งในข้อสังเกตว่ามีการทำถูกต้องไหมถ้าไม่ถูกต้องก็คือไม่จ่าย
ปล่อยเขาทำไปปล่อยเขาทำไปไม่ต้องนะปล่อยเขาทำไปครับปล่อยเขาทำไป
ไป
คือก็ไม่รู้จะตอบได้ยังไงก็บอกแล้วว่าดำเนินตามขั้นตอนอยู่
ปล่อยเขาทำไป คุยกันล่ะ ปล่อยเขาทำไปแล้วตอนนี้มาทำ2 ปีนี้
เข้าร่วมเซ็น ว่า เงินครั้งนี้จะไม่ออก นะครับที่วันนั้นบอกว่าไม่ออก กลุ่มที่ชุมนุมที่วัดวานจอดก็ยกเลิกการชุมนุมแต่วันนี้ มีการออกขึ้นมา กลุ่มเกษตรกรส่วนหนึ่งเขาก็มาถามว่าออกได้อย่างไร
อืมอืม
วันนั้นให้นายกและรวมกับกำนันตำบลตุ่มรวมแล้ว10 กว่าคน เซ็นชื่อ ว่ารับรองว่าไม่ออกแล้วก็ไปบอกกับกลุ่มที่ประท้วงว่าเงินนี้ไม่ออกกลุ่มเกษตรกรจึงสลาย ไม่มีการประท้วงต่อ นะครับก็เรียนให้
แต่วันนี้ทางพาณิชย์ก็ยืนยันว่าจะออก
ตอนนี้พาณิชย์ก็ยืนยันว่าจะออกสี่รายถามว่ารัฐวิสาหกิจนั้นมีความเดือดร้อน เนื่องจากซื้อของแล้วขาดทุน
แต่ เมื่อกี้ผมสัมภาษณ์ทางคณะกรรมการมาคือคุณสุมิตร กับสจสว่างซึ่งเขาบอกว่าไม่ออกต้องแล้วก็ต้องมีการตรวจสอบด้วยว่าข้อเท็จจริงมันเท็จจริงยังไง
อันจริงๆเอกสารนั้นนะคือทางพาณิชย์ตรวจสอบมาเรียบร้อยแล้วจึงอนุมัติเงิน4 รายฉันจะไปตรวจสอบอีกก็คงก็เป็นรูปเดิมนะครับคิดว่าถูกต้องอันจริงเอกสารย้อนหลังเนี่ย มัน คงไม่ผิดนะครับเนื่องจากทำดีแล้วแต่งเรื่องดีแล้ว คาดว่าอย่างนั้นเพราะใช้เวลาหลายเดือนตั้งแต่พฤษภานี่จะเข้าเดือนพฤศจิกาอีกแล้ว
สี่รายนี่ล้านกว่าใช่ไหม
ครับฉะนั้นเรื่องเอกสารคงไม่มีปัญหาสำหรับคนที่ยื่นนะครับก็คงทำมาถูกต้องแต่ว่าถูกต้องนั้นแต่ว่าถามเบื้องล่างจริงๆแล้วเนี่ยไม่ถูกต้องนะครับฉะนั้นถ้าทางกลุ่มรัฐวิสาหกิจบอกว่าเอกสารนั้นถูกต้องขอบัญชีรายชื่อกลุ่ม รัฐวิสาหกิจที่ไปซื้อจากชาวสวนนั้นมีใครมั่งตำบลไหนนะ มีกี่ราย แล้วเอา ตามบัญชีรายชื่อที่ทางพาณิชย์ได้ยื่นของงบประมาณ จาก ตัวนี้นะฮะก็ไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะตรงหรือไม่ตรงดูบัญชีรายชื่อจากกลุ่มต่างๆที่ไปซื้อจากชาวสวนแล้วให้ชาวสวนยืนยันว่าซื้อ ของที่สวนจริงแต่ว่าวันละกี่ตัน เอาตัวเลขแค่นั้นนะครับ เราคงจะชัดเจนวันนี้
อ๋อ ก็ สรุปว่าเรายังไม่ยอมต่อไปเราต้องมีการติดตามอยู่ไหมฮะ
ก็ต้องติดตามและตรวจสอบเอกสารอยู่นะครับตอนนี้กำลังช่วงเขามีกลุ่มตรวจสอบเอกสารอีกครั้งหนึ่ง ว่าเป็นเอกสารถูกต้องหรือไม่นะครับแต่เขายืนยันมาว่าถ้าเอกสารถูกต้องก็พร้อมที่จะจ่ายเงินเนื่องจากกลุ่มรัฐวิสาหกิจมีความเดือดร้อนเหมือนกันดังนั้นผมก็ยังข้องใจเลยว่ากลุ่มรัฐวิสาหกิจกับชาวสวนเนี่ยมันเดือดร้อนต่างกัน ไอ้กลุ่มรัฐวิสาหกิจนั้นมีลง แต่ลงนั่นไม่ใช่ของตัวเองของกลุ่มรัฐวิสาหกิจเองเลย ทุกวันนี้อ้างว่ากลุ่มสละร้อยแก้วก็ดีในตำบลเทพมิตรสดจากสวนของตำบลเทพมิตรไม่มีลงของตัวเองเพียงอาศัยลงคนอื่นนะครับเป็นซื้อขายแต่การซื้อขายนั่นน่ะทางกลุ่มต่างๆนั้นไม่ได้จ่ายเงินเองอาจจะของลงนั้นเป็นผู้จ่ายให้กับชาวสวน เพียงแต่อ้างว่าเป็นกลุ่มรัฐวิสาหกิจหรือสดจากชาวสวนนั้นทำบัญชี หมายเลขเครื่องรถ ออกยกย้ายไปทางแล้วเอกสารมาเบิกเงินแบ่งกันลง
อ๋อก็
เท่านั้นที่รู้ๆหมด
แต่ชาวสวนเดือดร้อนแต่
ชาวสวนนั้นก็ยังไม่ได้ ท่อนครัวนะฮะที่
แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งพาณิชย์จังหวัดเป็นเลขา ในฐานะตอนนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง นะครับผมเป็นกรรมการอยู่ก็ขอยืนยันว่าเรื่องนี้ ผมกล้าพูดว่าไม่ได้จ่ายสตางค์ นะครับในนามผมเป็นคณะกรรมการผมไม่เห็นด้วยแล้วไม่ให้จ่ายเพราะว่าหนึ่ง ครั้งแรกเนี่ยผู้ว่าประกาศ ขอใช้เงินคชก.ก็มีเกษตรกรไม่เห็นด้วยของดใช้ มานะฮะทีนี้ คำว่าของงดใช้เนี่ยผู้เข้าร่วมการเขาบอกว่า เขาทำตามมติผู้ว่าราชการจังหวัดจริงอยู่แต่ เราต้องตรวจสอบว่า ข้อเท็จจริงตรงเนี้ยคุณสร้างอะไรเอกสารเท็จมาจริงถูกต้องหรือไม่อันนี้กำลังตั้งกรรมการตรวจสอบดูครับผมกล้ายืนยันว่า ไม่ได้จ่ายครับ
ตอนนี้ไงก็ยืนยันว่า
ไม่ได้จ่ายวันหน้าก็ไม่ได้จ่าย
แล้วก็ต้องตรวจสอบ
ส่งคืน แล้วก็ยังต้องตรวจสอบ ว่าถ้าใครทำเท็จมาก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายครับ